เร็วเร็วเร็วมดกัดมดกัดยาวๆเลยครับเหลือเวลาอีกเท่าไหร่สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับสิบห้าวินาทีสุดท้ายแล้วนะใครมีเซ็กซี่นะครับส่งเลยนะคืนนี้อ้อยมดกัดรัวๆรัวๆเลยนะครับมีไหมมีไหมมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่ง
มานะอ่ะยี่ห้า ยี่หกแล้ว
เหลืออีกห้าวินาทีสุดท้ายห้าวินาทีสุดท้ายห้าสี่สามสองหนึ่ง
มาอีก มาอีก
หมดเวลาแล้วครับโอ้ยทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมด
โอ้อย่าเพิ่งครับ มาอีก
เป๊ะ
เท่าไหร่
มาอีกเจ็ดครับผมสามสิบสาม
เท่าไหร่
สะใจว่ะ
ครับ สามสิบสามเซ็กซี่ครับ
สามสามใช่ไหม เป้ขอซาวเซ็กซี่แป๊บนึงดิ
อันไหนให้ให้ส่งให้ส่งให้ใช่ไหม
ฮะไม่ไม่ไม่เป๊ะเป๊ะอย่าอย่า เอาเฮ้ยเฮ้ยก็มดกัดครับไม่ใช่นั่นมดกัดครับ
เอออ๋อหมดกัดโอเค
เอาเหรอ
มดกัดมดกัดอย่าอย่าอย่า
เออ
อ่าเร็ว
เดี๋ยวให้เกี้ยวหมดกี่ทีสามสามใช่ไหม
อ่า
ทีละสิบไหม
ทีเดียวเลยครับ ไอ้
แล้วใครจะนับให้อ้อย
ก็นี่ไงมันก็โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรว่าไป
อ้าวพี่ตีไง เออ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะนึงว่าแป๊บนึงอ่ามอสส่วนตัวครับช่วยกันถ่ายนะครับผมเดี๋ยวลงเพจครับผม
ถ่าย
กล้องพร้อมมาแล้วครับ
แล้วอย่าถ่ายมีคลิปนะทุกคนถ่ายภาพนิ่งนะถ่ายภาพนิ่งนะ
ถ่ายภาพนิ่ง พร้อมนะ อ่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเราพี่ตีก่อนพี่ตีก่อนแป๊บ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 ก่อนเหมือนจะส่งอะไรบางอย่างแป๊บหนึ่ง
เอายังเอาละนะ นับด้วยนะ
โอเคพี่ตีโอเค
ขอซาวเซ็กซี่หน่อยดิ
เฮ้ยเสียงสดเลยครับ
ขอนิดนึง ให้มันเป็นแนวทางแบบ
นะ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 
เดซเซอร์ให้เลือกระหว่างมดกัดกับเอาแบบเมื่อกี้
จะเอาอะไร ไอเซอร์ถ้าคนไหนอยาก
เอาอันไหน
อ่ะมด
มด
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 มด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 กัดมดกัด
มด มด
มดกัด
ติดใจเลยมดกัดฉันเนี่ย มามามา
อ่ะใครเป็นเพื่อนตามเพื่อนนะครับ user เกือบสองร้อยคนแล้วนะครับผม
กดติดตามด้วยนะ
ฝากกดติดตามดอกไม้ดอกอ่ะดอกไม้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 
ดอกไม้ด้วยนะ มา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  จะทำแล้วนะ
อ่ะกล้องพร้อมเอาเลย
ใครชื่นชอบต้นอ้อยนะครับติดตามทองสุกนะ
กองพร้อม เอามดตัวผู้ด้วยอ๋อ นี่มดตัวผู้กับตัวเมียไม่เหมือนกันนะ
นั่นไง
แล้วตัวม่วงไงตัวม่วงไง
อ๋อ งี้ถ้ามดตัวเมียก็
แล้วตัวเมีย
อ๋อมดกัด
อ่า
โอ้โห ไม่นับนะถือว่าไม่นับนะ ไม่เกี่ยวนะอย่า ยังไม่เริ่ม
กระเทยอ่ะ มดกระเทยอ่ะ
เออ
เอาตัวผู้ดีแล้ว
มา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 
เฮ้ยอย่านะไม่เกี่ยวละอ่าเลยเลย
มด วี ไอ พี อ่ะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้อ้อยมึง
เงียบๆนะ user คาดเข็มขัด
อ่ามา
เอ้ยมาอีกสองมาอีก
ระวังวางไว้บนโต๊ะ
สอง
สอง
สามสิบห้าแล้วครับ
ชักช้ามาอีกสอง
มามาเออถ้าไม่มีใครพิมพ์ไม่ต้องแปลกใจนะคะกำลังแบบ จับขวด
อ่า อ่าอ่า เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
มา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 
อ่ะอ้อยเร็วมือพร้อมแล้ว
โอ้
อ่ะพร้อมยัง
ตอนนี้ประจำตำแหน่งแล้ว
ผม อ่า
พร้อมจะพุ่งทะยาน
มอสมอสมอสส่วนตัวนะครับ กล้องพร้อมนะครับ
จับขวด
แคปภาพนิ่งนะทุกคนภาพนิ่งพอนะครับภาพนิ่งนะ
เอาเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องค้าง เออมันจริงเนี่ยเมื่อกี้กล้องค้างอ่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตปิดแชทนะครับผมปิดแชทแป๊บหนึ่งนะครับอ่ามอสมอสอ่าช่วยปิดแชทหน่อยครับปิดแชทหน่อยครับผม ช่วยปิดแชทหน่อยครับ โอเค
ต้องแบบ
โอเคขอบคุณมากครับอ่าพร้อมแล้วเอาเลยอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องมดกัดเฉยๆได้แหละ
นั่นแหละ
กี่ทีสามสิบห้าใช่ไหมแล้วใครจะ
ใช่
ใช่
นับอ่ะ
เดี๋ยวนับให้
เอา อย่ามดนับให้ไงอย่าเป้นับให้อ่ะ
โอเคมา โอเคมา เขินนะคนเยอะ มามามา
สองร้อยอัพแล้วเนี่ย
อ๋อ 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 อ๋อหมดกันอ่ะอ๋อ
เก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ
อ๋อ
สามเอ็ดสามสองสามสาม
กันอะ
สามสี่ สามห้าเอาแล้วเว้ยกูเฮ้ยครบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เกินแล้ว
เฮ้ยเกิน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 เฮ้ยเฮ้ย
เกินเกินเกิน เอาเปิดแชทแล้วครับ
เอาแล้วเว้ยกูว่าของผมไม่ต้องไปแล้วเฮ้ย ของผมไม่ต้องไปแล้วเว้ย เอา